เด่นน้ำหนอง
แค่มันที่มันคือ
สบายดีป้าลุง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บอน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จนเบิดพะเลอเนาะเนี่ย
ลูกก้าตายแดด
เอาคือว่า
เอาน้ำหดตาย
สบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย
ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยกะกะตาย
คุณทางหลังน่ะเจมมี่กับลูกสาวน้องนิทาพี่น้องเอ้ยเจมเอ้ยมาโลกาลูก
มาเลยมาอย่าไปเล่นน้ำนะ
เร็วๆ <laughs> จะไปจกน้ำเลยนะ
นั่ง กะตายแดด
สบายดีไหม สบายดี
ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย
เจมมี่สิไปป้าลุงแล้วสิไปหาป้าลุงอยู่ฝั่งไทยแล้ว
ฝนบ่ตกบ่
FC หลายคนหลายคนก็ถามเข้ามาเนาะว่าน้องแอนจี้สิไปเฮ็ดงานอยู่ไส เฮ็ดงานหยังเนาะว่าซั่น อันที่งานน่ะ คาดการไว้แล้วพี่น้องเลี้ยงงัวพี่น้องเนาะรีดนมงัว
มาเลี้ยงงัวอยู่บ้านเป็นยังไง
เลี้ยงงัวให้ละบ่าวนี่
ไปสิจ้างจ้างบ่เดือนละหมื่นหาหมื่นนึงก็เอานะเดือนละ
<laughs> หมื่นกีบสิจ้าง <laughs> เจม
อืม
พ่อเฒ่าบ่มีเงินหลายพ่อเฒ่าสิจ้างหมื่นกีบ
มากะจ้างนะหมื่นกีบเลย
หมื่นลาวบ่
หมื่นลาวหมื่นลาว เอาเจ๊ๆตกกันนะ
ตาย
เจ้าแจ๊ดมินเหรอบ่สิดา
เบ้าเกาหลีไปฮอดแล้วได้พี่น้อง
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
บอกเกาหลีไปไทยอะไร
<laughs> ไป
โอ้
ดีเนาะ
โอ้
ตะกี้
หนายุ่งระวังหมดคันเด้อเจมเอ้ย เอาหมดคันนะครับ
โอ้บอกเกาหลีไปฮอดไทยแต่อยู่วงในของไทย
ปากซ่อง
อำเภอปากช่อง
เฮ็ดหยังอ่ะ
จังหวัด
จังหวัดพระนครศรีเอ้ยพระนครศรีป่าวะนครราชสีมา เป่าปิดพี่น้องเอ้ย
ช่องตัวนั้นบ่หรือปากช่องตัวใด
มันจะเอาขี้ดินคาตาบักที่ว่า
มีปากช่องอันเดียวนะวะ
แม่นบ่
ปักซองร้องกับปักซองเมืองลาว
ปากช่องเมืองลาวก็ปากช่องแดนนาวพู้นแหล้วภาคใต้พู้นแหละ
ปักซองเด่นนาวบ่
ไอ้ครับปากช่องมีบอลเดียวแล้ว
ไปหน้ามีบ่เดี๋ยวบ่
พระน
ปัดดินให้น้องแน่
เอ้าอย่าว่าพระนครศรีอยุธยาอีกแล้ว
<laughs> ราชสีมา
นครราชสีมาเอ้า เว้าสิเว้าไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย
ทำงานยังบอกเกาหลีเลย
เห็นงานยังเว้าเกาหลี
รีดนม
อ๋อเลี้ยงงัวรีดนมงัว
หยิบนมงัว
คุณไอ้เจมมี่คุณเอาเสร็จ ไปหน้าสองถอยหลังสาม <laughs> พอแล้วสิไปเมาอยู่แถวคอกงัวพอแล้ว
เมา
ตา ขี้ดินที่เขาตาที่เราแจ๊ดมิน
เจมมี่
อย่าไปตากินน้ำนมงัวได้เลย
<laughs> ตอนนี้ยังให้อัน ญาติพี่น้องหางานให้อยู่พี่น้องน้องแอนจี้ก็ได้เนาะยังบ่ทันได้ไป ก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นอยากได้แต่แบบคู่ผัวเมียอันนี้ผัดมีลูกนำอันนี้พี่น้องเนาะ หาก็ยากยากในจักหน่อยเพราะว่า อัน ไปก็เฮาต้องได้เอาเจมี่ไปนำหั้นนะ อยากให้เจนี่เอาไว้เป็นหยังก็เจนี่ เจกี้เจนี่อยากเอาไว้ใช่ป่ะ
อยากเอาไว้ก็ยันบอกกุ้มดอกเพิ่งเลย
แม่กินฮอด
แม่ก็คิดฮอด
พ่อแม่พาคินฮอดพี่น้องเอ้ยอย่าเอาไปนำมาซั่นซะ
ปกติมัน
น้องมุกดาไปเลยเด้พี่น้องเนาะเอื้อยน้องโตโน่เด้ไปแล้วกับลูกสาว นั่นนิทาก็สิไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ปีนา
ระวังขี้ดินไปถือกน้องหนูน้อยทางหลังนะเด้อนะหน้าตาคล้ายๆกันกับเจมมี่พี่น้องน้องจัสมิน
เอาไปจกนะ
จัสมินระวังคุบก้าตาเพิ่นน้อยๆหนึ่ง ว่าเจมมี่ตาน้อยแล้วเพิ่นแฮกตาน้อยกว่า
แต่มกก็ตื่นแต่ละมื้อเลย
แห้งกระตา
พากันเข้ามานอนบ้านบ่นี่
นอนบ้านเขามาใส่บาตร
อ๋อไปมากับไผแน่
เขามากับแม่
ทำไม่รู้
เกอกับแม่ใหญ่เพิ่น
อันบ่ได้ดำบ่นั่น
ไม่ดำแต่เฮิงแล้วดำตั้งแต่บนมันน้องพื้นแล้ว
กายยามแรงพี่น้องเอ้ย
ไปเอาก้าวออกพุ่นแล้วเราก็บ่ได้ดำ
โดยกล้าตัวเองก็ดำบ่
กล้าตัวเองบ่ได้กล้าตัวเองดำดกหน่อยนึง
FC ก็ว่าแอนจี้อยู่บอนได้อยากไปลินน้ำว่าซั่นครับเพิ่นลงมาเนี่ย
ลูกกล้าให้กูแน่
ยังบ่ทันฮู้บอนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคาดไว้แล้วว่า
แต่ว่า
เป็นงานเลี้ยงงัวพี่น้องเนาะเลี้ยงงัวรีดนมงัว
ให้มีงานดีๆแนะนำหน่อยเด้อพี่น้อง
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้เพิ่นแจกเบอร์โทรมาอยู่เด้แต่ว่าไปผัดไปน้ำลูกจะขายอันหยังก็ อาหารน่ะบ่
จากกดกะลืม
FC เพิ่นก็เม่นเข้ามาดอกเพิ่นแจกเบอร์โทรไว้
เอาน้องเจมมี่นะหมอ
<laughs> รับเจมมี่น้ำบ่ป้าลุง
รับเลยที่ไป
<laughs> เพิ่นก็บอกเข้ามาอยู่แล้วก็เอาเบอร์โทรให้พร้อม เพิ่นก็ขอบคุณหลายๆพี่ป้าน้าอาสุขุสุคน
คนสิมาแล้วเนี่ย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆสู่หม่องสู่บอน
ลูกกล้าไว้
แต่ว่า
บ่จักมื้อแรงวันศิล
ป้าเพิ่นก็ให้อยากให้ไปเฮ็ดบอนเพิ่นเว้านะขายอาหารบอกเฮ้ยหยังเนี่ยเฮาก็สิลงๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ในคลิปเมื่อวานนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อป้าสิรับเจมมี่น้อยนำบ่
ถ้าเราสิไปได้
เจมมี่น้อยไปป่วนแถวร้านป้า <laughs> โหน เจมเอ้ยพี่มาหาพ่อเฒ่าพี่
เจ๊มาพี่เด้อ
พูนพูนบ่ได้ย้านเด้พี่น้องเอ้ยพูนไปตีหมาอีกพูน
ไปเป็น
ดีแล้วมันจะเอามัน ค้อนปู
ป้าเพิ่นนะก็ลงเขาก็ขึ้นมาลกก้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นย่านก้าบ่พอนา
กล้าบ่ ก็นะ
ยังจังมัดสะปะอยู่ลุม
ยัง40
เออให้บักใหญ่ยันบ่พอเด้อ
เก้านะให้ง่ายนะ
อุ้ยขี้ดินเขาตาร้านไปแล้วอย่าดอนเลย
เต็มตาจัดมิน
ฉันไม่ไปยังบ่เป็น
จัดมินไปบ่เป็นเขาเตะใส่ก็ไปบ่เป็น อยากนำมาเนี่ยหมอเจมเนี่ยอยากนำมาบ่
อันนี้ก็คือว่าแล้วน้ำมัดขลอขลอ
แม่นแล้ว
ได้ดิบซ้ำ
อือฮึ อือฮึ
โอ้หลานเพิ่นก็ตาน้อยๆซะ
ฮิ
จงผมเลยได้นี่
จงแล้ว
สาว
เออพุ่นนั่งคอกมอกอยู่เป็นตาสั่งแต่พี่น้องเอ้ย <laughs> ยิ้มอีกได้
ยิ้มงามได้พันยิ้ม
เออพุ่นเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้
ยิ้มข้างเดียวคืออ้ายแต่ยังน้อยแล้ว
เออเพิ่นสิเว้ากันเฮ้อน้องยุ้มเลยเด้อ น้องยุ้มเลยเด้อ
เย็นน้องเด้อ
เอออย่าไปป้อนมือกับปลาไอเจมเด้อโอ้ปัดมืออีกได้
โอ้ยอย่าเห็นนะอ้ายลูกหล่ะ แทงกันลูกหล่ะแทงกัน
ใช่มันบ่สอบกัน
เบิ่งไปไกลๆเจ้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
สิกัดหัวน้องแล้วอย่าให้กันหอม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 ซื่อ
อย่าไปกัดน้องนะ หอมน้องหอมน้องอย่าไปกัดน้องเด้อลูก
น้องไว้ แทงกันแทงกัน
โอ้ยผลเลข11พี่น้องเอ้ย คือกันขนาดน่ะ
ๆตาก็เอ้า
อ้ายสิถึงน้องแล้วนั่น
ไปเอาไปเอา
หุบเอาหุบเอา
มันยองกล้ากูบ่แล้ว เย็ดแม่ชู
เจอจอมป่วน
โลแคนกูเด้อ
เจอจอมป่วน
เด้อ
จอมป่วน
เดี๋ยว
จัดมินเอ้ยลูกสาวน้องนิทาพี่น้องนี่แหละ
ยิ้มลูกหลานยิ้ม
FC ก็ถามหาอยู่ ป้าลุงถามหาอยู่น่ะแกงหัวนี่นะ
ค่อยบ่
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เร็วๆสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
น้องหลายแน่เกิบนั่น
อาศัย เอ้ยน้องบายก็บ่ได้ คือหัวเน่าอันนี้นะ บ่คือหัวอยากดำๆอยู่ตำไม้บ่
หัวโน
ล่ม
ว้าเธอเกิดอุบัติเหตุจนหัวเน่า <laughs> จนหัวโนจัดมินเอ้ย
จะโนกับโน
ดื้อ
เพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่เคยเห็นดังเพิ่นกับบาด ตำไม้บ่ลอย เฮ้
ล่มพนัก
<laughs> มีแต่ล่มกับล่ม ไปดูนั่งว่าแม่นเขียดตะแอก <laughs> จ๊ะอี
เขียดจีน่าน้อย
จ๊ะอีเอ้าปบปบยันบ่เท้ายันบ่เท้ายันบ่เท้าโอ้ยบ่ไปใกล้ดอก บ่ไปใกล้ดอก
จ้อง
หลานไอ้เคยปลอมพี่น้อง อันนี้ลูกสาวอันนี้หลานเพิ่นโอ้ยปบแล้ว
เอาย่าเดี๋ยวได้อีก
เออปบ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 พ่อเฒ่าปบแล้วพ่อเฒ่าปบแล้ว
ย่าแล้ววันนี้
ย่าพอเท่าด่าแล้ว
ย่านพ่อเฒ่า
ก็เดียวกันแล้วลูก
น้องน้อยย่านพ่อเฒ่าแล้ว
พูดทางครูมาแล้วเบลล่า
เบลต้าว่าทางน่ะ
ที่ตายเลย
โอ้ทางนั้นเบลต้ากับโตโน่พี่น้องเอ้ย
อาบน้ำมาฮด
โอ้ยฝนนี่ก็ห้องคลึงคลึงอยู่บ่มานะมืดครึ้มอยู่คือแท้ๆตะเวนพร้อมจะตกพี่น้องเอ้ย
อืม แล้วออกมาโต๊ะ
โตโน่ยู่กันมาแล้วพุ่น
แม่ ลืมเอาอัน
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยแดดมื้อนี้นะพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ้ล
โอ้บังไฟแพ้นะ พูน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 เห็นแต่ของบังไฟพุ่นเห็นบ่
โอ้ยหลังแต่ตกแล้ว
โอ้บุญบังไฟเออบ้านอันไหนดิ
เออเปื่อยข้าวมื้อนี้
เอาคือเห็นอันนี้นะ
เห็นอะไรทางเซบางเฮียงนะบ่ฮอดท่านฮอดเซบางเฮียงสนะเปื่อยขาว
เปื่อยขาวพี่น้องเด้นะเห็นบ่กองบังไฟเบิ่งซูมเข้ามาเบิ่งพี่น้อง
ลืมบ่
อันนี้
เปื่อยขาวซะแล้วเปื่อยขาวพักขา
อันนี้พี่น้อง
มีวงได้มื้อนี้กิน
บังไฟบังไฟ โอ้
มาสาวลงหักเมียเขาได้
จิมมี่บ่
จิมมี่ โดย
เอาเฮาบ่เบิ่งจิมมี่เฮาเบิ่งเจมมี่อยู่เพิ่นเอา หามร้องเพลงร้องเพลงหลงมากเมียเขาคือเพิ่นดู อันนี้เจมมี่อันนี้พี่น้องบ่แม่นจิมมี่
คอยนะลงหักพวกเขา
<laughs>
ลงหักไหมครับบ่เอาลงหักพวกเขา
ยังจุ่มน้ำนะบ่เดี๋ยวนี้
อย่ามันเหี่ยวเด้มื้ออื่นผู้ใดเราสิเอาลงเราบ่ได้เอาลงมื้อนี้ได้
จุ่มไว้เยอะ
เออจุ่มไว้มื้ออื่นเช้าแล้วเราเอาลง
เอาไว้เลย
ขอเห็นมื้อน่ะดอก มื้อที่เฮาลกช่อยอันเด้แล้วก็มื้อเช้าเราจะได้เอาลง มันก็บ่เหี่ยวเนาะป้าเฮาจุ่มน้ำไว้เนาะมันจุ่ม
บ่ได้เหี่ยวแล้วมัน
ถ้าเฮาบ่จุ่มนะห้อยแห้งเด้
แห้ง
อ้าวหมดแดงไผ่เลยบ่ทางน่ะ
บ่ขี้ดิน
ระวังมันหุ่มเจมี่เด้อ
น้อง
เออเออฮือเออฮือเออฮืออยู่ หันไดคันผ้าห้องนะ
ไหม ไหม ไปเลย
เธอทางหนักเห็นกันมาแล้วพู
ได้สิได้เฮ็ดงานแต่
จนมืดจะได้ขึ้นมาแต่หน้าเนาะ เบลต้าเอ้ย
เอาแบบเฮาไปเฮาแล้วงานแต่เช้าได้จ้า
ได้จักคลิปมือเนี่ย
โมงเฮาก็แล้วแหละตอนเช้า
เออ น้องเบล น้อง สาวน้องโตโน่ไอ้โตโน่มาลกกาพี่โตโน่
มาได้
หามาลกกาพี่ บ่เห็นหน้าเห็นหนวดแต่เฮิงเลยนี่โว้ย บุกงานบ่
มาดารา
ฮะสบายดีปะลูกเร็ว
สบายดีป้าลุง
ดำหน้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้ มาพี่มาลกกาดำหญ้าพี่ โอ้
สบายดีป้าลุงเหรอแม่
สบายแล้วทักทายปลาลุงแล้ว น้องโตโน่พี่น้องเอ้ย
มีลูกขังเอ้ยนี่นะ
เอาบ่ได้โนก็เมาได้
โอ้ใหญ่เป็นบ้าวแล้วดำหน้าเด้อเนาะปีนี้เนาะ
ไปลูกขัง
บ่โตโน่
เอาแล้วเนาะ
ดำหน้าบ่ปีนี้
ฟังนี่
ลูกชายคิด
เออโอ้
ดำหน้าเป็นเด้
คือเก่งแท้ดำหน้าซอยหญ้าซอยพ่อซอยแม่เลยได้น้องโตโน่ปีนี้
ได้ยอดหมอแล้ว
โอ้เก่ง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 ไถนาก็เป็นแล้วบ่
ไปหน้าก็เป็นบ่
ยัง
ไปหน้า
แสดงว่าบังไฟตัวเขาเห็นนี่แสดงว่าบังใหญ่สมควรนี่
ไม่เติบ
ต้องไปอันน่ะบ่จัก
ระดับ
แสน
ไปลาดให้แสน
บังไฟแสนผมจัก
ไปไป
คิดว่าได้สั้นบ่เห็นดอกมันไก่แท้ได้นี่
แม่นั่นเลย
ซ้ำเฮาไปเปยขาวนี่ก็โห ระดับ
เห็นแต่ไก่ก็ยังง่ายเติมเนาะ
40-50 กิโลอยู่ได้นี่
หอดบ่
คิดว่า บ่ฮอดก็ยังบ่หลายดอกคิดว่า
น่าสิเป็นบั้งไฟแสนเนาะ
ไกลเติบอยู่เด้ เออคิดว่าบังไฟแสนน่ะจังเห็นคักกว่านี้
เต็มวงได้จิมมี่นะมื้อนี้
บาดเถอะ
ดีเจก็สองคนพู้น
โอ้เขาบ่เอาดีเจดาไปนำเนี่ยบ่เนาะ <laughs> บ่ขอหลายดอก ขึ้นละ 300-400 ก็พอดอก <laughs> 300-400 บาท
เขาน่ะขึ้นแล้วเท่าไรพันบ่
แม่นเฮาเอาคืน 300-400 บาทก็พอพี่น้องเอ้ย สิร้องให้จนคอแหบพุ่นละ <laughs> เจ้าว่าอัน ผู้เต้นหนี้หมด
ใช้ยุเขาสิก็
บักดา
กวดลอย
เขา ขวดลอย
หัวชิลอยบ่
อยากหัวบักดาแต่นางน้อยนั้นมักร้องเพลงชามักตู้นี่ ชามักตู้น้อยนี่
น่ะ
แต่ยังน้อยแล้วก็ <laughs> ก็ชอบมาแล้วก็
เธอพี่น้องเอ้ย
มาแล้วก็ดีกีตาร์แล้ว
ปินมาปินมาปินหน้ามาเจมี่เอ้ย
เพลง
พี่นาผู้
โอเค โอ้ยฝนสิมาเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้า
มาโลด
ทางนี้ก็อยากนอนแล้ว
ลูกกาถาพี่น้องเอ้ย
หึมห้ำหึมห้ำอยู่ แม่น้อยก็ออกกำลังกายพี่น้องว่าพาแม่น้องมิ้นออกกำลังกายเฮ็ดก็แก๊กแก๊กชั้นที่ จักสิบ่เหงาจักสิบ่ซึมบ่เศร้า
เลี้ยงงัวคู่มือพี่น้อง
<laughs> เลี้ยงงัวอยู่น้ำทงน้ำหน้าเลยพี่น้องเอ้ยมาโลกาซอยป้าเทื่อละมัดสองมัดนี่แหละออกกำลังกายไปนำ
<laughs> คันว่าเลย
มีแต่หึอย่างเดียว
เบิ่ง
เอาบายบายป้าลุงเร็วๆบายบายพ่อใหญ่แม่ใหญ่เร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ยบายบาย
บ๊ายบาย
อ่านเก่งเก่งเก่งอุ้ยพูด
นั่นน่ะ
เก่งขนาด ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุมองสุบอน ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องขอบคุณพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนที่อยากให้น้องแอนจี้ไปเฮ็ดงานน้ำเนาะ
ตบมือแปะแปะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
ตบมือไว้
สำหรับคลิปนี้สำบายดี
สบายดี